สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ และนี่ก็คือเซียนSports ค่ะ
เออ นะฮะ
<laughs> มาแบบเฉาๆมาแบบไม่ได้อยากมาแต่โดนบังคับให้มา
ก็
อ้าวอ้าวงั้นเลิกเลิกเลิก
เออนะ ยัง
<laughs> ได้เหรอ
ไม่ได้
ออกไปตอนนี้ได้ไหมไม่
ไม่ได้
ก็วันจันทร์ก็ผมกับคุณพัสนพก็โดนมาเยอะนะฮะ
ได้แล้ว
แล้วก็หลังจากนั้นคืนนั้นก็ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป
<laughs>
กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ครับ
นะฮะ
อุ้ยอุ้ยกันใหญ่เลยอะในกลุ่มนี่อุ้ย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 กันโอ้โหเป็นหางว่าว
<laughs> เออ
ครับ
ไม้มันก็มีที่มาที่ไปเพราะว่าเราก็สงสารเพื่อนไงแต่ว่าใจนึงอะ
เออ ใช่ เออ
ครับ
เราก็อยากให้เพื่อนแบบว่าได้สัมผัสเลขสิบสองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ถ้าคุณชนะนัดนี้คุณจะขึ้นไปอยู่อันดับห้าอันดับหกเลยนะ
มันไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าจะไปอยู่เลขตัวเดียวก็รู้สึกว่าแปลกๆไม่คุ้นก็เลยแบบว่าเอ้ยเพื่อนเรามาอยู่ใกล้ๆกันไหม
เออ เออ
ครับ
คือที่น่าสนใจมัน
เออ
ครับ
มีประเด็นนี้ก็คือ เอ่อ ทางด้านเอเวอร์ตันนะฮะโดนใบแดงตั้งแต่สิบสาม
อืม นาทีที่สิบสาม
สิบสามนาทีแรกใช่
ต้นเกมอ่ะต้นต้นเกมอ่ะ
แล้วใบแดงไม่ได้อะไรด้วยนะใบแดงเขาทะเลาะกันเอง
เหมือนต่อ เหมือนต่อให้อ่ะเออ
<laughs> เขาตีกันเองนะฮะ
<laughs>
เขาตบกัน
เขาตีกันเอง
เขาบอก
เลยเขาตบกัน
เออตบ
เออ
เลย
เออ ตบหน้ากันนะฮะ
งงมาก
ก็คือไม่พอใจด้วยกันนั่นแหละ
เออ
แล้วตบหน้าด้วยกันนะฮะแล้วก็
อืม
โอ้โห หลังจากนั้น
ไม่เป็นแผนเปล่าเป็นแผนแบบอยากจะเล่นสิบคนอ่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
คือจะต่อให้เลยเหรอ
เออจะต่อให้ไง
เออ
คือนะฮะก็ก็มาโดนนะในในช่วงครึ่งเวลาแรกนะฮะหนึ่งศูนย์แล้วคือพอคุณจะไปบุกครึ่งหลังเนี่ยโค้ชมาแก้เกมให้วางบอลยาวนะฮะใส่ทางด้านเอเวอร์ตันนะฮะก็เข้าทางเลยทีนี้เขาก็ไปจอดรถบัสกันแถวหน้า
อืม มันยากแล้ว อืม อืม ใช่
หน้าประตูทีนี้เขาไปลงรับกันอยู่หมด
เออ
แล้วมันเป็นสถิติด้วยนะ
เออ
คือถ้าเกิดว่าผีโดนก่อนนะ
หนึ่งศูนย์เนี่ย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์คือแพ้
เออ
คือตอนนี้มาตลอดเลย
เออนะฮะ แต่ถ้าผีได้ก่อนนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์คือหนึ่งต่อหนึ่งต้องมี
เสมอ <laughs> เอ
คือส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะโดนบ่อย
อ
เออนะเป็นเป็นที่น่าแปลก
ใช่ก็จะโดนซะก่อน
คือไอ้แปลกเนี่ยมันไม่เท่าไหร่
อืม
พอคุณแพ้แล้วเนี่ยเออคุณยังมาพูดอีกนะครับ
ว่า
<laughs> ว่าเออลูกทีมของผมเนี่ยก็หลังจากเอ่อนักเตะเอเวอร์ตันเหลือสิบคนลูกทีมของผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงหาทางหาทางเล่นไม่ได้
อืม เฮ้ย
มันหน้าที่ใครผมอยากจะรู้ว่าหน้าที่ใคร
เออ ไม่แล้ว
เอ้า
ขนาดอีกฝั่งหนึ่งเหลือแค่สิบคนนะ
เออ
ก็ยังจะแบบหลังสามหลังสามจะไม่เปลี่ยนอะไรเลย
เออ
ให้
ก็
นะ
มันแบบว่าได้เปรียบมากขึ้นหรืออะไรก็ตามอ่ะ
ก็ชื่อเขามีอยู่แล้วริมหลังสาม
เออ ริมหลังสามจริง
<laughs> คืออโมริมอ่ะคือให้สัมภาษณ์ช็อตนี้เนี่ยก็คือมีคนตั้งข้อสังเกตกันเยอะ
อืม อืม
นะแล้วก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลย
อืม
นั่นมันหน้าที่คุณไม่ใช่เหรอที่คุณจะ
เออ
อืม
ต้องบอกนักเตะว่า
จะทำยังไง
คุณควรจะทำยังไง
ไปโทษเขาอ่ะ
คือเออไปโทษเขาว่านักเตะไม่รู้จะเล่นยังไงผู้เล่นเอเวอร์ตันเหลือสิบคน
เออ
เขาอาจจะพูดมั้งแต่ว่านักเตะดื้อหรือเปล่าจะเล่นแบบ
เออ
เออ
นี้อะไรอย่างเงี้ย
เล่นไล่โค้ชเหรอหรือ
เออ
ไม่
ยังไง
ก็ยัง
หรอกไม่ใช่ถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเขาก็ตีลูกมึนไง
ยังไม่แน่ใจ
เออ
เออนะฮะ
แต่ก็ไม่ไม่ชนะ
อืม
เออ ไม่แพ้มาห้านัดแล้วไง ก็แบบอาแพ้สักนิดสักหน่อย
ใช่
แล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปชนะนัดหน้าอะไรอย่างนี้
เออ คือหลายฝ่ายก็บอก
เออ
เออมีคนบอกแผนนี้ใช้ไม่ได้ <laughs> เอาละครับก็จริงๆแล้วก็ควรที่จะขึ้นอันดับไปนะเพราะว่าแมนยูก็ไม่แพ้เอเวอร์ตันในบ้าน
อืม
แล้วอยู่
โอ้
มาเลยนานมากนะครับ
เกาะติดอันดับกันเลยนะ
ปกติเราได้เคี้ยวลูกอมนะ
ใช่ระยะเวลานานมาก
แต่ครั้งนี้ก็งงๆ ลูกอมติดคอเฉยเลยอ่ะ
เอ
นะฮะ
เออ
อเออเออ
เออก็ตามกันไป
ตามกันไป ไม่ต้องพูดเยอะ ที่นั่งอยู่เนี่ย
<laughs> นะ
แพ้หมด
แพ้หมดนะฮะลิเวอร์พูลก็ไป
ครับ แล้วสองนัดติดด้วยนะแมนซิเนี่ย
เออ
โอ้โหเจอเมื่อคืนก็แพ้อีก
แพ้หมด เออ
เออ
คาบ้านด้วย
ก็ค่อยยังชั่วหน่อย ค่อยยังชั่วหน่อยนะ ไม่ค่อย
ทีม
อืม
โดนเยอะ
เลยครับอย่างเดียวเลยตอนนี้
อืม
ทีมที่สบายสุดก็คืออาร์เซนอลนะ
เออ อืม
เออ
ตอนนี้ก็
เขาก็พุ่ง
อาร์เซนอลเนี่ยสบาย
ถือว่า
พุ่ง
ฟอร์มกันเล่น
เว้ยอาร์เซนอลเนี่ยเดี๋ยวคุณต้องรอดูช่วงเนี่ยใกล้แล้ว Boxing Day เนี่ย
อืม เพราะเขาจะเริ่มมาแผ่วช่วงนี้ใช่ไหม
เออ
ถูกเขาเป็นอย่างนี้ทุกปี
ใช่
เออ
เขาเป็นมาตรฐานเขาเป็นอย่างนี้ไง
เพราะว่าเขาจะจองรองแชมป์นะคะ
คือ
ก็ต้องรอดู
อ่าแรกๆนี่
เออ
กันไป
แรงมากเลยโอ้โห
รอดูว่าของคุณจะกลับมาได้หรือเปล่า
เออ
ของฉันจะทรงอยู่ที่ตรงนี้หรือเปล่า
เออ
แล้วของคุณเมื่อไหร่จะกลับมา
เออ
<laughs> ต้องแบบบีบมือให้กำลังใจกัน
นะ
เออ เพราะว่ามันได้มีแต่ในลีกอย่างเดียว
ก็ อืม
นี่
คือตอนนี้ก็เหลือการแข่งขันนะก่อนสิ้นปีก็ลิเวอร์พูลก็หกนัดนะแล้วก็แชมเปี้ยนลีกสองนัดเนี่ยก็มีหลายฝ่ายมองว่าทางสโมสรเนี่ยให้โอกาสนะครับว่าลิเวอร์พูลจะ
กลางสัปดาห์ด้วย อืม อืม
จะสามารถกลับมาได้หรือไม่กับหกนัดที่เหลือเนี่ย
อืม
แล้วก็มีข่าวไกลๆมาว่าทางด้านซาบี้อลองโซ่นะฮะศิษย์เก่าของ
อืม
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลเนี่ย ก็พร้อมที่จะมาคุมทีมแทน
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้
เฮ้ยอลองโซ่เขาอยู่เรอัลมาดริดอยู่ไหมเหรอตอนนี้
ใช่ใช่เออไม่ไม่ออกมาแล้ว
เออ ออกมาแล้วเหรอ
เออนะฮะก็คือพร้อมที่จะมาทำหน้าที่แทน
อืม อู้แต่ถ้าเกิดปลดตอนนี้ก็ต้องจ่ายเยอะเหมือนกันนะ
สิบล้านน่าจะสิบกว่าล้านปอนด์เลย
เออ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ใช้เงินไปเยอะแล้วนะลิเวอร์พูลอะซื้อนักตรงนักเตะอะไรแบบแบบแบบเนี้ย
ก็ไม่ปลดแล้วกันปล่อยไว้อย่างงี้ก่อน
ไปไงกัน
<laughs> ปล่อยไว้อย่างงี้
ให้โอกาสไปก่อนเฮ้ยนี่
ยัง หมดบุญเหรอ
ดูทีมเพื่อนดูทีม
หมดบาป
เออ
เพื่อนยังให้โอกาสมาตั้งเป็นฤดูกาลยังไม่ดีขึ้นแล้วก็ยังให้โอกาสต่อไปเนี่ยเออ
เออนะก็ต้องลองดู
ดูกันยาวๆแหมบางทีก็เหมือนเนี่ยแหละมันก็มีขึ้นมี
ยาวๆยาว
คือ
ลง
อย่างที่บอกปัญหาลิเวอร์พูลอ่าตอนนี้ก็มาพูดถึงลิเวอร์พูลเลยก่อนที่เราจะเข้าแชมเปี้ยนลีกนะก็คือปัญหาลิเวอร์พูลก็คือ
ๆอืม
อย่างเอาอีซักไปหรือว่าเอเอกิติเก้ไปเนี่ยมันบอลไม่ถึงเขานะฮะอีซักเล่นไม่ได้
อืม
เอ่อห้าเกือบห้าร้อยนาทีมั้ง
ยังไม่ได้
ได้
โอ้โห
ประตูเลย
ได้ ได้ประตูเดียว
เออได้ประตูเดียวแต่แพ้ทุกครั้งเลยนะที่ลงสนามอ่ะ
อืม
<laughs> เออนะครับก็อันนี้ก็เป็นที่น่าผิดหวัง
สี่นัดอ่ะสี่นัดลงสนามแพ้หมดอ่ะเป็นสถิติใหม่เลยนะ
เออพวกคุณเล่นวิงแบ็กเล่นบอลริมเส้นน่ะแล้วคุณแบบมีแต่ซาร่ากักโปอย่างงี้ออกไปด้านข้างเนี่ยมันก็บอลไม่ถึงอีซักไง
เป็นสถิติที่ไม่น่าโอเคเท่าไหร่ อืม อืม
หรือว่าเอกิติเก้ก็ตามแต่เอเอกิติเก้เนี่ยยังดีหน่อยนะเพราะว่ารูปร่างเขาสูงใหญ่ไง
อืม
เออสามารถเปิดเข้าไปให้ได้นะครับ ก็น่าผิดหวังหน่อยและ ตอนนี้ก็จะลงสนามแชมเปี้ยนลีกด้วยวันนี้นะครับ
อืม
โอ้เจอหนักนะ
เจอไอโอเฟน
ไอโฮเฟน
อืม
นะฮะ พีเอสวีไอโอเฟน
ไม่หรอกแต่ว่าไอโฮเฟนเนี่ยมันก็เป็นทีมจากฮอลแลนด์ไง
เออ
แล้ว สล็อตเขาก็มาจากฮอลแลนด์เขารู้ทางกันดีอยู่
อืมเขาแปลว่าเขาก็รู้เราเรารู้เขานะ
เออ อืม
เออก็รู้รู้เขารู้เรานะ
แต่พี่ว่า สล็อตรู้เยอะกว่า
อ่า
เพราะเขาคร่ำหวอดกับวงการฟุตบอลลีกของฮอลแลนด์
เออ
อ่า
อยู่อยู่แล้วไงก่อนที่จะมา
อืม
ที่ลิเวอร์พูล
ก็อาจจะรู้ว่าจะต้องยังไงรับมือยังไงอ่ะอ่ะฟันฟันหน่อยมะฟันซะหน่อยลิเวอร์พูล
เออ เออ
กับ
คือในส่วนตัว คือแล้วเออแล้วสิ่งสิ่งสำคัญคือเวียสเนี่ยต้องรอเช็คความฟิตก่อนลงสนามด้วย
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ กักโปก็เป็นนักเตะเก่าของไอโอเฟน มีหลายฝ่ายมองว่าเคียซ่าจะมาแทนกักโปนะ
เอนริโกเคียซ่า
เออนะครับก็
ติดไอ้นี่ด้วยเหรอติดคัพไทยด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ไม่เกี่ยวดิมันนานแล้วอ่ะไม่น่าจะติดแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อาจจะพักอาจจะพักนะฮะ ก็ ลองดูถ้าเล่นเหมือนเดิมนะ คือไม่ว่าใครลงเป็น false nine ก็ตามคือไม่ว่าจะเป็นเอกิติเก้หรืออีซักอ่ะถ้าเล่นเหมือนเดิมนะก็มีโอกาสที่จะโดน
อืม
พี เอส วี สูงนะฮะแต่ว่าผลงานในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนลิเวอร์พูลก็จะเอาแต่แชมเปี้ยนลีกแล้วตอนเนี้ย <laughs> คือ
อืม หวังหลายถ้วยไม่ไหวหรอก
คือลีกอ่ะ เออถ้วยอื่นไม่ได้แล้วไงคือแบบว่าเออมาเอาถ้วยนี้ดีกว่าใหญ่ใหญ่ที่สุดนั่นแหละลองจากลีกนะ
เออ เออ อืม
ก็ยังก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลอาจจะคืนฟอร์มนะเพราะว่าไม่คืนก็ไม่ไหวแล้วแหละ
อืมต้องเรียกความเชื่อมั่นกลับมาหน่อย
เออ เออเผลอๆอาจจะชนะ
เออ
สองศูนย์ ก็ได้ไม่แน่
อุ้ยสองศูนย์เลยเหรอคลีนชีทด้วย
ใช่ฮะ เออกินชีสด้วย
นี่ก็คิดว่าเขาก็คงจะตั้งใจแหละแต่อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นให้เสมอหนึ่งหนึ่ง พี่เอกว่าไงคะ
เออ
หืม
นะฮะ
พี่เหรอพี่ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังขาลงโดนใครก็โดนหมดอะ
อืม อืม จะไปเจอใครก็โดนหมด
แพ้สองหนึ่งคาบ้าน
แพ้สองหนึ่งอีกแล้วเหรอคาอีกแล้วเห
เออ อันนี้
คาอีกแล้ว
รอ
อันนี้คุณคุณจะให้ผมแบบเปลี่ยนโค้ชให้ได้เลยใช่ไหมเออ
<laughs> ไม่ผมก็วิเคราะห์ไปตามความน่าจะเป็นไงตอนนี้คือเขาขาลง
เออ เออ
มีคนแซว
จริงๆอ่า
เออ ทำไมช่วงนี้มันคาบ้านบ่อยจัง
เออ
แล้วอีกอย่างแหม
เลย
เออนะฮะ
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันเป็นรอบกลุ่มกลุ่มแบ่งเอ่ออะไรนะรอบ
อ่า
elite เหรอไม่ใช่ดินั่น
รอบแรกๆอยู่
อีลิทใช่ไอ้มันเหมือน
เป็นรอบ รอบรอบ elite มันก็
เออ
ยังไม่ได้มีผลอะไรเท่าไหร่
ใช่เพราะเล่นเถอะบางคนเดี๋ยวก็เข้าไปเจอในรอบแปดทีมสิบหกทีมอยู่ดีอ่ะ
อืม
ใช่ก็เหมือนครั้ง
เออ
ครั้งที่แล้ว
อืม
อะไรนะอะไรนะ
เขาถามว่าจะแพ้กี่ลูกดี
จะแพ้กี่ลูกใครแพ้
<laughs> ลิเวอร์พูลแพ้กี่ลูกดี
<laughs> เฮ้ยถ้าลิเวอร์แพ้ลิเวอร์พูลแพ้สามศูนย์อีกนี่
แพ้ไม่เยอะแพ้ก็แพ้ไม่เยอะแพ้หนึ่งศูนย์สองหนึ่งอะไรอย่างนี้แหละ
น่าจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยบ้างที่แพ้แบบสามโอ้โหสามศูนย์มารัวๆเนี่ย
อืม อืม
เออนะฮะ
อะ
อ้าวนะฮะก็มี
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ออกออกคุณพลอยเออนะ
อืม
คุณพลอยแซวมานะครับสามศูนย์พอทนแพ้สิบคนพอเลย
ว่า
จ้
นะ
โอ้ย
า
<laughs> เออนะ
จ้า
แหมคุณพลอยนี่ร้าย
เออ
เอ
จริงๆ
เออนะ
อ
อืม
เอาก็จบไปนะแล้วเดี๋ยวมาวันศุกร์มาดูนะฮะว่ามันจะเป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้ไหมนะฮะ
อ่ะ ต้องอะอะไรที่มันผ่านแล้วก็ให้มันผ่านไปเราจะคาบ้านกันยังไงก็ให้มันจบไปเดี๋ยวเรามาเริ่มนัดหน้ากันใหม่นะคะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือทั้งแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยเขารักคนไทยนะเออเวลามันที่มันมีอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องราวในประเทศไทยเขาก็มักจะส่งกำลังใจมาให้เพราะเขารู้
เออ ใช่ครับ ใช่อืม
อ่าเขาโพสต์
ว่าในเมืองไทยของเราอ่ะแฟนแมนยูแฟนลิเวอร์พูลเยอะ
อ่า
โพสต์เลยใช่ไหม
นี่แม แมนยูมาก่อนด้วยนะคะดิฉันรีบส่งเข้าไป
แมนยู
นี่
ในกลุ่มเลยบอกว่านี่เห็นไหมเขาก็ส่งความห่วงใยมามองไม่เห็นนะ
ว่า
<laughs> ตัวอักษรเล็กเหลือเกินส่งความห่วงใยมาให้กับพี่น้องชาวไทยนะที่ก็ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้นั่นเองนะคะเนี่ยขอให้ปลอดพงปลอดภัยอะไรอย่างนี้
อืม เออ
ใช่
อืมอ่ะ
อ่าลิเวอร์พูลเขาก็มีเหมือนกันนะฮะ
ตามมาตามมานะคะนี่
นี่แล้วพูดก็ตามมาติดๆ
วาย เอ็น ซี เอ นะ
นี่โอ้ไม่
อืม
วายเอ็น ดับเบิลยู เอวาย
ไม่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 ให้เดินคนเดียวอ่าเราไม่เดินอย่างเดียวดายก็ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยที่กำลังเผชิญสถานการณ์อุทกภัยในหลายพื้นที่ของประเทศไทยในช่วงเวลาที่ท้าทายแบบนี้สโมสรขออยู่เคียงข้างคุณนี่ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะเห็นไหม
เอ็นซีเอ วายดับเบิลยู เอ ครับ
ครับ
ลิเวอร์พูลเขาก็ไม่ให้เราเดินอยู่อย่างเดียวดาย
อืม
ตาม
ครับ
เขาก็เดินมาเป็นเพื่อนด้วย
สโลแกนของเขา เออเดิน
<laughs>
เดินลงน้ำด้วยเลยเห็นไหม
เออนะ
ลงมาอยู่อันดับที่สิบสองแล้วเนี่ยไม่ยอมเอาตารางคะแนนมาเดี๋ยวจะโดนตีนะเออต้องมีตารางคะแนนนะว่าตอนนี้ทีมอะไรอยู่อันดับที่เท่าไหร่บ้างอะไรยังไงบ้างนะคะ
เออ เออนะ รู้แค่ว่าเราไม่ไม่ไม่รู้แล้วลิเวอร์พูลอะ
อยู่หน้าสอง
<laughs> เพราะว่าห่าง
<laughs> หาหน้าหนึ่งไม่เจอแล้วนะ
ห่างจากห่างจากอาร์เซนอลสิบเอ็ดคะแนนเนี่ยโอ้
ไม่ จำได้ว่าปีที่แล้วคุณ
เออ
โห
ยังไปแซวเขาอยู่เลยนะอยู่หน้าบีหน้าบีเนี่ย
เออ เออนี่ไงเป็นไง
เออนะ
อะไรนะ
โดน
เออ
แชมป์แดนใต้เหรอ
ซะบ้างเอ
แชมป์แดนใต้
อโดนซะบ้าง
แชมป์แดนใต้
เอาเราเอาแค่แชมป์แดนใต้ก็พอ
นะคะ อืม
อืม
อืมนะฮะ
นะ ก็ก็ส่งกำลังใจให้กับหลายพื้นที่คือคือตั้งแต่โอ้โหเราก็โดนท่วมกันมาหนักตรงภาคกลางก็โดนแล้วตอนนี้ที่หนักมากๆก็คือภาคใต้ทั้ง
อ้าว อืม
หาดใหญ่สงขลาทั้งสตูลอะไรแบบเนี้ยก็ต้องส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่กำลังเดือดร้อนอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะทั้ง
โอ้เยอะเลยอ่ะ
ครับ
สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังสตูลพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสเพราะว่าฝนตกหนักเหลือเกิน
ตกไม่หยุดเลยนะ
ครับ
ตอน
ตก
อืม
นี้เขาบอกว่าน้ำเริ่มลดลงแล้ว เพราะว่าปริมาณฝนเนี่ยกำลังจะลดลงก็ภาวนาขอให้มันเป็นแบบนั้นจริงๆ
ใช่ไหม เออ
แต่ว่า
เห็นบอกมันมีมันมีพายุอะไรอีกตัวหนึ่งพายุคาโคต้าหรืออะไรสักอย่าง
เออ
คัตโตะ
เออคัตโตะอะไรเนี่ย
หรือ something อะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันไม่เข้าไทย
มันไม่เข้าไทยแต่ว่าตัวนี้พายุตัวนี้มันไปดันมันปัดมาแล้วมันไปดันความเร็วลมมันไปดันไอ้พายุ
ใช่
อืม
ไอ้
ร่องมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเฮ้ย
ร่องมรสุมที่อยู่ทางใต้เนี่ย
รู้ได้ยังไงเนี่ยคะ
มันปลิวไปอ่ะ
เอ้ยนี่
ตบมือให้นะคะเนี่ย
เออมันก็ดันไปแนว
คุณไป
ใช่
อื่นไง
หน้าหน้าไปอยู่ฝนฟ้าอากาศกับน้องปุ๊กนะ
คือถ้ามันมา เออมาอยู่ฝนฟ้าอากาศไหม
ไม่
ถ้ามันมาทางแผ่นดินเนี่ยมันจะพัดพาความหนาวเย็นมาแต่ถ้ามันเฉียงลงมาปุ๊บแล้วมันผ่านอ่าวไทยแล้วมันลงมาใต้นี่แหละมันจะพาฝนมาอีกลูกนึงเดี๋ยวมันจะมีอีกระลอกนึง
ข่าวกีฬาอย่างเดียวก็จะแย่แล้ว ไม่อันนี้อันนี้จะหนักอันนี้จะหนักถ้า
อ่า
ใช่
อันเนี้ย
ฮะ
แล้วตอนนี้ก็ขอให้พยายาม
แต่ว่าเขาหลุดมันหลุดไปแล้ว
ให้ทุเลาทุเลาลงก่อนละกันเพื่อเพื่อที่ว่าความช่วยเหลือจะได้เข้าไปถึงในพื้นที่ที่ลำบากเพราะว่าแต่ละพื้นที่โอ้โหอยู่บนหลังคาแล้ว
อืม โหแล้วปีนี้นะ ประเทศไทยนี่โดนอะไรหนักๆเยอะมาก
อ่า
ใช่
เลยตั้งแต่ต้นปีแล้วเนี่ย
อืม
ครับ
แล้วมันก็ดันมาเป็นช่วงที่แบบว่าต้องมีกิจกรรมหรือต้องมีงานใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ก็ซีเกมไง
ซีเกมเราหนึ่งหนึ่งหนึ่งพื้นที่หนึ่งสนามสำคัญเลยก็คือที่สงขลา
โอ้นี่เต็มเต็มเลยนะ ใช่
แล้วเดี๋ยวต้องมีการโยกย้ายมีอะไรกันแบบนี้เลย
โยกแล้ว
อ่าแล้ว
โยก
ใช่
ครับอ่าก็พูดไปเลยแล้วกัน
แล้วโยกแน่นอนแล้ว
อ่าไหนๆก็พูดไปแล้วเรื่องนี้นะฮะ ก็ซีเกม
อืม
นะ ตอนแรกก็จะย้ายแค่สนามบอลเข้ามาอยู่ในเมืองนะครับ
ครับผม
และทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเขาเห็นว่า คือยังไงก็ไม่ทัน
ไม่ทันที่จะเคลียร์น้ำอ่ะ
แม้ว่าจะหยุดแล้ว แม้ว่าจะเคลียร์แล้วก็ยังไม่ทัน
อืม อืม
ไม่ทันหรอกครับ
นะฮะที่ว่าจะเคลียร์ให้มันกลับมาสภาพเดิม
แล้วมันก็เดินทางลำบากด้วยใช
นะค่รับเขาก็เลยเมื่อกลางวันได้เช็คกับคุณ
ไม่ทันน่ะ คุณธนา
นายกองเอกชัยภักดิ์ศิริวัฒน์
อ่าคุณชัยพักด้วย
เอ่อนะครับ ก็คือเป็นมนตรีซีเกม เขาก็บอกว่าย้ายหมด
ทุกอย่างที่อยู่ที่
ทุกสิบชนิด
ทุกอย่างที่
สงขลา
กีฬา
อยู่อยู่ที่ใต้ที่
อืม
สิบชนิดกีฬา
อืม
สงขลาเอาเข้ามากรุงเทพให้หมด
ค่ะ
และตอนนี้เขากำลังติดต่อประสานงานกับสมาคมกีฬาต่างๆนะครับ
อืม ใช่
เอ่อให้เอ่อเตรียมความพร้อมว่าเออจะถ้าจะย้ายมาเป็นยังไงบ้าง
อืม รองรับยังไง
มาอยู่แข่งสนามไหน
อะไรเงี้ยเพราะว่าหลาย
เพราะว่า
หลายสมาคมอ่ะก็เอาของไปวางแล้ว
ใช
อย่างบางอย่างก็ต้องเอาเบาะไปวางเอา
่
ถูก
อะไรไปวางอะไรเงี้ย
เออเราไม่รู้จะขนกลับมายังไง
เตรียมอุปกรณ์สถานที่อ่ะ
เออ
แล้วเรื่องนักกีฬาเองที่เขามาจากต่างประเทศอ่ะเขาก็บุ๊กตั๋วมาแล้วว่าอาจจะไป
อืม
ใช่
ลงหาดใหญ่จะไปลงสงขลานู่นนี่นั่น
อ่าอ่า
ทีเนี้ย
ก็
อันนี้ก็ต้อง
มันลงแล้ว
ค่อนข้าง
ประสานละ
มันจะไปยังไงอะถ้าน้ำมันไม่ลดอ่ะ
ฉุกเฉินฉุกละหุกนิดนึง
เออ
ใช่ก็มากรุงเทพดี
ก็
เออ
กว่าเพื่อความปลอดภัย
ใช่ครับ
มีกีฬาอะไรบ้างนะคะพี่เอก
แล้วก็โอ้โหเป็นสิบสิบกว่ายี่สิบ
โหสิบชนิดกีฬามีมีมวยอันนึงอ่ะ
มวย
เออ
ฟุตบอล
ฟุตบอล
ปัญจักสีรัต
โอ้
มวยไทย
ยูโด
ปัญจศรีลักษณ์นี่คือนักกีฬาเขาไปเก็บตัวอยู่ที่นั่นแล้วนะตอนนี้ก็คือ้กลายเป็นผู้ประสบภัย
ใช่คาราเต
อ่าอ่า
อยู่เหมือนกันนะปัญจศรีลักษณ์อ่ะ
อืม
ใช่ภาษารัฐก็เป็นผู้ประสบภัยนะ
ทั้ง อืมทั้งชาวไทยทั้งชาวฟิลิปปินส์เพราะว่าเขาอ่ะ
แล้วก็มีผู้ประสบภัยในกีฬาหลายคนเลยนะอย่าง
ลงไปซ้อม อืม
เออ
แซมมวลปอคันนิงแฮมอีกนะ
อืม
เออ
เอ่อผู้รักษาประตูอดีตทีมชาติไทยด้วยนะแล้วแต่ตอนหลังเนี่ยเล่นเล่นลีกสามหรือยังไงเนี่ยให้กับ
ค่ะ อืมอืม
ชุดซีเกมนะ
สงขลา แล้ว
อืม
ก็
ก็มีชุดซีเกมอีกคนหนึ่งสรวัตรโพสมันโพสมัน
ญาติ เออ เออ
ประตู
เออ
อืมผู้รักษาประตูยูยี่สิบ
อ่า
ก็
สามแต่ไม่ได้ตัวเขานะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าเป็นครอบครัวของแฟนแฟนเขาเนี่ยบอกว่าติดต่อไม่ได้สามวันแล้วอะ
อื มๆ อืม ค่ะ
อ่าก็
ขาดการติดต่อ
คือมัน ขมัน
คือ
มัน มัน มันไม่มีไฟฟ้า
ใช่
ทีนี้มันก็จะชาร์จแบตโทรศัพท์ไม่ได้
อืม
มันก็เลยขาดการติดต่อ
ถูก
ทีนี้คนข้างบนภาคกลาง ภาคอื่นก็เป็นห่วงเหมือนกันว่า ตอนนี้น้ำมันไปถึงไหนแล้ว ขึ้น
อ่า
อืม
มาถึงชั้น สอง ชั้น สาม หลังคาหรือยัง หรือว่าอาหารน้ำดื่มมันมีเพียงพอไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถูก มันมันติดถ้าขาดการติดต่อเนี่ยมันเราไม่รู้เลยนะว่ามัน
ใช
มัน
่
มันขาดเหลืออะไรบ้าง
มันเป็นห่วงอะ
ฮะ
เออแล้วดูภาพดิเนี่ยโอ้โห
ก็ เนี่ยก็คือ
มันมาเยอะมากจริง
เอาง่ายๆครับก็คือย้ายมาหมดคือไม่ต้องสนใจแล้วแล้วคือฟุตบอลเนี่ยเขาตัดสินใจกันเมื่อวานแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้มีการแจ้งอย่างเป็นทางการก็คือจะย้ายมากลุ่มบีไม่
อืม
กลุ่ม บี
ไม่บีบีบีรอเรือกลุ่มบี
กลุ่มบีอา
นะฮะกลุ่ม บี จะย้ายมาที่ราชมังคลากีฬาสถาน
อืม
อีกล่าสุดเนี่ยไป
อืม
ก็คือเตะพร้อมกัน
อยู่ศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิต
ล่ะ
สนามธรรมศาสตร์
อา
อันนี้ล่าสุด
รังสิต
อ
ก็คืออาจจะ
ล่าสุด
า
ไปแข่งธรรมศาสตร์รังสิต
ใช่กลุ่ม
อืม
บี ไป
นะฮะ
แต่คือยังไงก็
เตะนู่น
เออนะฮะแล้วก็วันนี้วันนี้ก็คือทางภาคใต้ก็จะคุยกันคุยกันเสร็จแล้วพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะมีการพูดคุยกันอีกครั้งนึงประชุมกันประมาณเก้าโมงเช้านะ
กรุงเทพ อืม
อืม
ฮะเรื่องเรื่องของงบประมาณเรื่องอะไรเงี้ยเพราะว่าการเปลี่ยนสถานที่หรืออะไรต่างๆนานามันก็ต้องมีเรื่องงบเข้ามา
อืม ค่ะ ใช่
เอ่อก็มาคุยกัน
ย้ายของย้ายของมันมีเป็นเงิน
จำนวนคน
เออ
หมดแหละ
อะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ ก็มาคุยกันเสร็จแล้วก็จะระบุเจาะจงได้แล้วว่าจะไปลงที่ไหนกันบ้างเพราะว่าโอ้โหสิบกว่าชนิดกีฬาเนี่ย
แล้ว จะไปที่ไหน อา
สิบชนิด
อืม
แล้วมันมารวมกระจุกในกรุงเทพเนี่ย
กีฬา
ใช
คุณต้องหา
่
บางส่วนบางส่วนไปลงชลบุรี
สนาม อืม เออ
อืม
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องรอวันพรุ่งนี้
อาจจะต้องอย่างนั้นแหละ
ใช่
ใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะสนน่าน่าน่าจะรู้
แหละถึงจะสรุปออกมาได้แน่นอน
เพราะว่าจะแค่
เรื่อง
เออ
กรุงเทพอย่างเดียวก็ไม่ไหวเหมือนกันเนาะ
ก็โอ้โห
เอ่อขณะที่สนุกเกอร์ก็จากโรงแรมแอมบาสเดอร์ที่พัทยานะครับก็จะมาแข่งที่ทันเดอร์โดม
เออ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะฮะ
ย้ายอีกเหมือนกัน อันนี้ไม่เกี่ยวกับ
เออ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับน้ำท่วมนะ
อืม
เออไม่เกี่ยวกับน้ำท่วมวันนี้คือการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ประกาศว่าเออมันพร้อมกว่าทันเดอร์
แต่เกี่ยวกับอย่างอื่น
ค่ะ
โดมน่าจะ
อืม ใช่เหรอ
จัดได้ง่ายกว่า
อืม
<laughs>
<laughs>
อ่ะนะแล้วมวยมวย
เออ มวย
มวยไปที่ไหน
ที่จริง ๆ สนามมวยไทยเนี่ย สนามกีฬาหลักก็คือที่พลูค้างคาว ก็เห็นว่าจะไปจัดที่ศูนย์ประชุมนานาชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
เออก็นั่นแหละ
ก็ยังสงขลาอยู่
ก็ยังเนี่ยอันนี้กลับมาแล้วอันนี้แน่นอนเข้ากรุงเทพ
ย้ายมา กลับมาเมืองไทยไอ้กลับมากรุงเทพแล้ว
เข้า
แน่นอน
อันเนี้ยกลับมา
กรุงเทพแล้ว
แต่ว่าทีเนี้ย
กรุงเทพแล้ว
สงขลาไม่น่าจะได้แล้ว
มันจะกระจายไปแถวนี้หรือเปล่าแค่นั้นเองชลบุรี
อืม
ใช่ จะอาจจะ
อืม
เอยอะไรเอย
กระจายไปอ่ะ
นะฮะก็อันนี้ยังไงก็ก็เข้ากรุงเทพคืออะไรที่มันอยู่ใต้นะ
อืม เพราะว่าต่อให้ ใช่
อยู่ที่สงขลา
ฮะ เออ
หมดเลย
ขึ้นมากรุงเทพกับชลบุรีหมด
ย้ายมากรุงเทพก่อนแล้วแล้วก็กระจายออกไป
อืม ก็รอติดตามกันอีกนิดหนึ่ง
เออ นะฮะแล้วก็
อดใจรออีกนิดหนึ่งว่าจะไปสนามไหนอะไรยังไงกันบ้าง
เออที่น่าสนใจก็มีหลายอย่างแหละ
พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้รู้
อืม
สรุปทั้งหมด สิบชนิดกีฬา
เออ
เอ
ใช่ไหมที่สงข้ลาเป็นเจ้าภาพก็จะมี
ยเหนื่อยนะเหนื่อยหนักใจแทนเลย
มวยบรรจักศรีรัตน์ฟุตบอลชายหมากรุกยูโดกาบัดดี้คาราเต้มวยปั้มเปตองแล้วก็วูซูที่จริงๆเราต้องจัดสงขลาก็คือทั้งหมด สิบ ชนิดกีฬาจะย้ายมาอาจจะกรุงเทพหรือว่าในละแวกใกล้เคียงเดี๋ยวรอเขาประชุม
ชลบุรีอ่ะชลบุรีก็ยังพร้อม
กรุงเทพกับชลบุรี
กันก่อน
รับได้อยู่
อืม
นะครับก็ยังไงรอความรอพรุ่งนี้แล้ว
รอพรุ่งนี้
ค่ะ
ขอเสริมอีกนิดนึง
รอพรุ่งนี้
อืม
ขอเสริมอีกนิดนึงนะฮะที่เขาแชร์กันนะฮะผมเห็นหลายเพจนะเพจหลักล้าน
เออ
follow นะ
อืม
แชร์กันเอ่อกัมพูชาไม่มาแล้ว
อืม
อะไรเงี้ยไม่มาน่นนานี่แล้ว คือไม่มีเนื้อข่าวอ่ะ ผมเนี่ยผมแบบไปเป็นคนโพสต์เองนะฮะ
อืม
ผมขอประณามไปพรุ่งนี้นะฮะ เพราะว่าเนื้อข่าวไหนไม่มีอะไรไม่มีนะ
เหมือนตั้งใจจะแค่ให้
เออ
จริงๆจริง
คลิกเข้าไปเฉยๆอย่างนี้ใช่ไหม
ๆ คือทางทางกัมพูชาเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ
อืม
แล้วเขาเขาจะรอวันที่
วันอาทิตย์นี้แหละ
เห็นเห็นคนเห็นคนก็แชร์นะ คือแชร์ไอเพจของกัมพูชานั้นก็ไม่ได้เป็นเพจเอ่อที่เป็นรัฐของ
Official
อืม
official รัฐของกัมพูชาเองนะ ทีนี้ผมก็โทรไปเช็คกับทางคุณต้อมธนาชัยประสิทธิ์นะหัวหน้าคณะนักกีฬาไทยนะรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกก็บอกว่ายังไม่มี
ต้องรอวัน
อืม
ยังไม่มีว่าโทรมาถอนหรือว่ายังไม่มี
อาทิตย์
อืม
การถอนตัวแต่อย่างใดคือต้องรอวัน
อืม
วันอาทิตย์
อาทิตย์
ค่ะ
วันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นวันเขาเรียกนัดกันจ่ายเงิน
นัดจ่ายเงิน
อ
นัดจ่ายเงินป
ใช่
า
ระกันนักกีฬาทุกคน
อา
ใช่ อ่า
อ่าแล้ววันที่หนึ่งคือวันจันทร์เนี่ย
ค่ะ
final
final เป็นวันสุดท้ายในการส่งรายชื่อ
ส่งรายชื่อ อ่า
อา
อันนี้วันสุดท้ายแล้วจะมาหรือไม่มาหรือจะไม่มาก็วันจันทร์เนี่ยรู้เรื่อง
ก็จะเคาะแน่นอนแล้วว่าจะมาหรือไม่มา
วันอาทิตย์ก็รู้เรื่องแล้ว ถ้าเกิดเขาคุณไม่ส่งเงินค่าประกันมา
อืม ก็
อืม
ก็
รู้แล้ว
ก็รู้แล้วแหละ
อืมนั่น
อืม
อ่า
แหละค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูวันอาทิตย์อาทิตย์หรือวันจันทร์ละกันนะคะ แต่มันก็มีบางชนิดกีฬาที่ไม่มาแน่
อ่า
ๆ แล้ว
บิลเลียดและสนุกเกอร์เนี่ยเนี่ยไม่มาแน่นอนแล้ว
สำหรับกัมพูชาอ่าก็คือแค่บางชนิดกีฬา
ไม่ไม่ไม่มาแล้วก็มวยกีฬามวยนะที่เขาเรียกว่ากีฬามวยก็คือที่เราเหมือน
อ่าคุณ กุนขแมป่ะเอ้ยอะไรโบกอป่ะ
เหมือน อ่าอ่าอ่ามันมันคือกีฬามวยเนี่ยของเขาเนี่ยคือตอนแรกจะใช้มวยไทย
อืม
อืม
ก็คือกีฬามวยไทยเนี่ยแหละ
เขาไม่ยอม
เออเขาไม่ยอมเขาเลยให้ใช้กีฬามวย
อืม
เฉยๆ
ของของครั้งที่แล้วนะกัมพูชาแล้วทีเนี้ยมานี่เราใช้กีฬามวยไทย
อืม อืม
เขาก็เลยไม่ส่ง
อืม
อืม
เขาบอกว่าอ้างเรื่องความปลอดภัย
อ่า แต่จริงๆก็เหมือนมันมีประเด็นเรื่องนี้มาตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วว่าจะมวยไทยหรือมวยอะไร
<laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง เออ
เอาเถอะ
ก็อ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันละกัน
จริงๆนะฮะผมผมพูดจริงๆนะไอการที่ว่าไปโพสต์อะไรเงี้ยโดยแบบว่าเขายังไม่ถอนตัวเลยเนี่ยผมว่ารู้สึกผมบางนักกีฬากัมพูชาบางคนเนี่ยเขาก็รู้ภาษาไทยนะผมก็จะบอกนะนักกีฬาทุกคนนะผมย้ำนะนักกีฬาทุกคนน่ะซ้อมมาก็เพื่อแข่งนะเขาก็อยากแข่งนะท่านผู้ชมนะคืออย่าไปแบบแอนตี้เขาอย่าไปอะไรเลยนะครับผมเป็นนักกีฬาผมรู้นะครับการที่
อืม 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 อ๋อ
อืม
เราซ้อมมาเนี่ยเราอยากแข่งอยู่แล้ว
ปีสองปี
เออซ้อมมาสองปีอย่างเงี้ยแอดปุ๊กใช่ไหมเราอุตส่าห์แบบซ้อมมาอืม
ใช่ แล้วมันไม่ใช่ อืม แล้วมันก็จะมีเรื่องเรื่องของ range อายุเขาอาจจะแบบ อันนี้อาจจะเป็น
เออ
ซีเกมครั้งสุดท้ายของเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ซีเกมสุดท้าย
เออนะฮะก็ต้องต้องดูกันนะฮะเห็นใจกันนะครับอ้าว
คะอ่า ก็ ให้กำลังใจละกันนะคะ ซึ่งพิธีเปิดคือวันที่ เก้า ธันวาคมนี้แล้วก็เหลืออีกแค่ไม่กี่วันที่จะจัดขึ้นที่ราชมังคลากีฬาสถานนะคะ
อืม
แล้วก็วันนี้ตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมา
เนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดให้จองตั๋วนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปเอ่อชมในพิธีเปิดก็คือไปลงทะเบียนเพราะว่าชมฟรีจองก่อนได้บัตรก่อนได้ใกล้กว่าได้ตำแหน่งดีๆ
ลงทะเบียน ลงทะเบียนดู อ่า
เพราะว่า
เลือกเลือกได้เลยนะ
มันไม่ใช่ทั้งสนามนะ
เลือกได้เหรอเลือกได้เหรอ
เลือกได้เลยเลือกเก้าอี้เลือกที่นั่ง
เหรอ
เออเหมือนไปดูคอนเสิร์ตเลยเนี่ยตามขั้น
ได้เลยนะอ่า
จริงเหรอ
เนี่ยเนี่ยดูเดี๋ยวมันจะ
ตอนเลย add ไลน์ไปแล้วก็ทำ
เอ้ยเดี๋ยวพิธี
เป็น
แบบนี้ได้
เปิดใครมา
add ไลน์ด้วยนะ
เลย
พี่เปิดใครมา
แบมแบม
แบมแบมมา
คุณไปกดแข่งกับอากาเซ่ได้เลย เพราะว่าแบมแบมเขาประกาศแล้วว่า
<laughs>
แบม
เขาจะมาร้องเพลงที่พิธีเปิด
แบมแบมเป็นใครเหรอ
แบมแบมโอ้โหพี่เอก
แอด แอดพี่เอ็กนี่แอดนะเอ็กนี่ไม่รู้ไม่
โอ้โห
<laughs> แอดลุงเอ็ก
ไม่วัยสรุ่นเลย
แอดลุงเอ็ก
เออแอดลุงนี่ไม่ไหวสรุ่นเลยนะ
เออแอดลุงเอ็กไม่วัยสรุ่นเลย
รู้ดิทำไมจะไม่รู้
คะ เออจริงเหรอเพิ่งจะเปิดรูปไปดูเมื่อกี้นี้ถึง้รู้
แกล้งไปงั้นน่ะ โอ เป็นนักร้องไทยเป็นคนไทยที่เป็นโด่งดังอยู่ที่เกาหลีไง
แหมคำพูดเราเป๊ะๆเลยเมื่อกี้
<laughs>
เออเอาใครเขาสนใจหรือแฟนๆของหรืออากาเซ่ต่างๆก็ไปจับจองกันได้เพราะว่าที่นั่งเนี่ยมันไม่ได้ให้เปิดให้เต็มนะเพราะว่าตรงที่เป็นกระถางเนี่ยเขาจะเว้นเอาไว้สำหรับเอ่อทำเขาเรียกว่าในช่วงของการ เอ่อจุดไฟในกระถางเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้นั่งเต็มสนามนะคะก็รีบจองกันไปเดี๋ยวสนามเต็มนะจ๊ะอ๋อแล้วมันก็ไม่ใช่แค่พิธีเปิดใช่ไหมพี่เอกคือได้ดูฟรีหมดทุกชนิด
อ่า เออ
ทุกกีฬาเลยก็อยากจะดูอะไรก็เข้าไปดิ
กีฬาเลยใช่ไหม ทุกชนิดกีฬาฟุตบอลด้วยอะไรด้วยคุณชอบอะไรคุณอยากดูอะไรก็ไปจิ้มไปจองกันได้เลยเพราะฉะนั้น add ไลน์เอาไว้นี่
อืม add ไลน์ซีเกม
ไลน์ แอด ซีเกมมี S ด้วยนะคะนี่ add ไลน์ลงไปแล้วก็เข้าไปลงทะเบียนเข้าสู่ระบบได้เลยนะ
สองศูนย์สองห้า
อ่านะครับอ้าวปิดท้ายนิดนึงนะครับเอ่อพี่ซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมืองนะ
จ๊ะ
ซิโก้
พี่เอ็ก
ใช่
เอ่อ
ก็
ก็
โพสต์ Facebook เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ประกาศ คือกู้กู้ภัยอาชีพอะ
อืมอืม
ถ้ายังขาดเหลืออะไรอะไรยังไงเนี่ย
อืม
ให้ทักไปหาพี่โก้ได้ เดี๋ยวพี่โก้จะช่วยอีก
เออ
อืม
แรง
เออ
พี่นี่ก็ออกแรงเยอะอีกคนหนึ่งนะนลุนนลิม
ครับ นลิมนลิม
นั่นเลย
นลิมนลิมคือเชียร์ไทยอะเชียร์ฟุตบอลไทยอะ
ก็กองเชียร์ อ่า
อืม
ที่ไปทั่วโลกมาแล้วนะฮะ
ตอนนี้แกก็ลงไปอยู่หาดใหญ่นะ แล้วเนี้ยประกาศหาโดรนหาอะไรไปช่วยโอ้ลงไปเต็มตัวเลยนะ
อืม อืม อืม
ไปช่วยขนของช่วยทุกอย่างเหมือนกัน
ก็ ตอนนี้ ตอนนี้ภาคประชาชนก็เต็มที่อะค่ะเพราะว่าก็ทำใครทำอะไรได้บ้างใครส่งความช่วยเหลืออะไรบ้างเพราะทุกคนที่เห็นจากหน้าข่าวก็จะรู้สึกว่าเออเขาลำบากกันจริงๆ
หนักจริง หนักจริง หนักจริง
หนักจริงๆในรอบโอ้โหหลายสิบปีที่ไม่คิดว่ามันจะมาแบบหนักขนาด
หนักจริง อืม
อืม
นี้แล้วก็คนที่ติดอยู่คือหมายถึงว่าจำนวนผู้ประสบภัยอ่ะมันเยอะมากๆแบบหลักพันคนที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือรอว่าเมื่อไหร่จะมี
ครับ
โอ้
อาหารมามีน้ำมาอะไรเงี้ยแม้แต่โรงพยาบาลเองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือ
โอ้หนักหนักจริง
ไม่มีไฟไม่มีน้ำไม่มีห้องน้ำไม่มีอะไรเลยก็เนี่ย
ๆ
อืม
อืม
แหละค่ะทุกคนก็พร้อมที่จะส่งความช่วยเหลือไปอย่างเต็มที่นะคะ
และเชื่อว่าทีมงานเนี่ยพวกนักกีฬาเจ็ตสกีของพวกกวนพี่เปิ้ลนะนะเขา
ใช่
อ่าเขา
ก็ลงไปช่วย
ก็เต็มที่
ลงไปช่วยเยอะ ลงไป
อ่าลง
ใช่
ลงไปช่วยเยอะ
ลงลงไปช่วย
ตั้งแต่วันแรกๆเลย
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ลงไปช่วยนะครับ
เพราะว่า คือเจ็ตสกีเนี่ยมันมันคล่องตัว
อืม
แล้วคือระดับน้ำมันมัน
อืม
มันสูง
คือเจ็ตสกีเนี่ยมันมันไม่มีใบพัด
อืม
ข้างใต้น้ำอ่ะ
อืม
อืม
ใต้ท้องเรือมันไม่มีไง
ค่ะ
มันเป็นเป็นไอพ่นพ่นออกมาฉะนั้นเขาเวลาเขาวิ่งไปเนี่ย
อืม
มันไอใบพัดมันก็จะไม่ไป
อืม
เพราะบางเราเราเราไม่รู้นี่ว่าใต้น้ำตรงนั้นเนี่ยมีอะไรอยู่ข้างใต้น้ำ
มีอะไรบ้าง
อ่า
นั่นมั่ง
แต่ก็ขอแบบว่า แฮชแท็ก save พี่ๆเขานิดนึงเพราะว่าพอหลายๆคนอาจจะก่อนหน้านี้ที่มันมีดราม่าว่าพอเอ่อเจ็ตสกีต้องแบบขับเร็วแล้วมีน้ำเป็นคลื่นมากระแทกอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดขับช้าเนี่ยเขาบอกขยะมันจะเข้าไปแล้วก็อาจจะทำให้เครื่อง
เออก็
อ่า
ดับได้ทำให้เครื่องเสียได้อะไรเงี้ยหรือ
อืม
ใช่ครับ
บางทีที่เขาต้องแบบขับไปเขาก็ไปดูสถานที่ก่อนว่าจะต้องช่วยเหลือบ้านไหนอะไรยังไงจัดระบบระเบียบอะไรแบบนี้ใช่ก็
อ่าแล้วก็แจ้งข่าว ออกมา
ใจเย็นๆทุกคนที่ลงไปตรงนั้นเนี่ยก็ลงไปด้วยใจอยากจะไปช่วยเหลือจริงๆนะค
นะฮะ
โอ้โหน่าดูดีน่า
ะ
ก็
สงสารมากเลยเนี่ยรถ
ส่งใจให้ทุกคนนะครับ
รถ
จริงๆ นะ จริง ๆบรรยากาศน่าจะแบบว่ามันใกล้ซีเกมแล้วไง
อืม
มันก็น่าจะ
ใช่
อืม
มีต่างชงต่างชาติมาแล้วนะครับ
เออนี่
เออ
มา
มันหนักมาก
มา
ไม่น่า
อ่ะ
แข่งกัน
เชื่อเลยเป็นแบบ
ดู
นะฮะแต่
นี้
ดิเนี่ย
ว่าตอนนี้มันก็เลยต้องย้ายเลยนะครับก็เห็นใจ
อืมนี่แหละ วันนั้นเมื่อวานนี้ปุ๊กได้ได้คุยกับพี่บุ๋มพี่บุ๋มบอกว่าจริงๆเรือเนี่ยเข้าไปลำบากมากเพราะว่ามันเป็นซอกซอย
ชาวบ้าน
ถูก
ต่างๆแล้วไม่รู้ว่าข้างใต้อ่ะคือเขาบอกรถเนี่ยลอยตุป่องตุป่องเลย
ถูกต้องมันไม่รู้อะไรอยู่ข้างล่างไง
อ่า ค่าจะพายเรือเข้าไปก็ลำบากแล้วก็เชี่ยวด้วยมันยังมีข่าวว่าแบบเอาเรือไปช่วยแล้วเรือคว่ำเลยอ่ะ
พี่ พี่เคยมีประสบการณ์ทีหนึ่งตอนน้ำท่วมกรุงเทพใหญ่คราวที่แล้วอ่ะ
อืม
พี่ไปช่วยงานของไปไปนู่นอยู่แถวบางบัวทองอ่ะ
อืม
หมู่บ้านอะไรอ่ะที่มีน้ำท่วมเยอะๆอ่ะ
อืมอืม
กลางคืนต้องไปกับตำรวจอ่ะ นั่งเรือ
อืม
อืม
เรือหางยาวไปกับตำรวจไปตรวจ
อืมอืม
ตรวจเข้าไปในหมู่บ้านเลยนะ
ดูความเรียบร้อยอย่างเงี้ยนะเออ
เรือมืดตื้อเลยมีแต่
อืม
บ้านคนที่อยู่ชั้นสองแล้วอ่ะ
ไฟเฟยไม่มี อืม
อันตรายมากเลยนะ
อืม
ค่ะก็ส่งกำลังใจให้แล้วก็ตอนนี้น้ำน่าจะเริ่มลดละในพื้นที่ก็ขอ
อ่าหลายหน่วยงาน ใช่
เออก็
ให้ กลับเข้าสู่ภาวะปกติ
ภาวะปกติ
หลายหน่วยงานช่วย
เร็ว
โดยเร็วโดยเร็ว
กันเนี่ยปุ๊กแอปปุ๊กเห็นว่า
โดยเร็ว
ค่ะ
เอ่อ ช่องเจ็ดอะอืม
อาทางใช่ถ้าเกิดว่ามีใครรู้สึกว่าอุ๊ยเราไม่รู้จะช่วยเหลือยังไงอยากจะบริจาคสิ่งของหรือบริจาคเงินนะคะทางช่อง
อ่าอ่า
Ch7HD ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ทางเพื่อนพึ่งพานะคะก็เปิดเป็นช่องทางให้สามารถทั้งบริจาคเงินและบริจาคสิ่งของได้สำหรับบริจาคเงินนะคะก็จะ
อืม
อืม
เป็นของบัญชีมีไหมขึ้นให้หน่อยได้ไหมเอ่ยเป็นบัญชีของ
นี้ส่งไปแล้ว
ธนาคารกรุงเทพสาขาสยามสแควร์นะคะหมายเลข หนึ่ง ห้า สอง สี่ แปด เจ็ดแปด
นี่
แปด สาม ศูนย์นี่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะก็คือได้ทุกช่องทางเลยหรือถ้าอยากจะไปบริจาคสิ่งของก็จะมีจุดรับบริจาคที่สยามสแควร์แล้วก็จามจุรีสแควร์นั่นเองนะคะ
ครับผม อ่ะ ช่วยกันนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับเซียนSports เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาบ่ายสองนั่นเองนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอช ดี ที วี เพื่อคุณ